จากลุงตู่สู่ลุงป้อมพี่น้อง3ป.เจ็บไม่จำย้อนวันประยุทธ์หลุดมีคนหักหลังปฏิบัติการมาตรา 171 เอาคืนปลดฟ้าผ่าธรรมนัสและนฤมลจากที่มีความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐอันเกิดจากการปรับครม.ที่พลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสมีการเปิดศึกแตกหักวัดพลังสสกันนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมก็เคยมีการปลดผู้กองธรรมนัสมาแล้วกระทั่งวันนี้บิ๊กป้อมก็ต้องมาเจอกับตัวเองทีมข่าว The Truth ค่ะจะพาไปย้อนเหตุการณ์ตำนาน3ป.ที่เคยแตกหักกับร้อยเอกธรรมนัสซึ่งว่ากันว่าในคราวนั้นค่ะเกิดจากเกมโค่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจจนก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐโดยเมื่อวันที่ 9 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีโดยความบางตอนระบุว่าบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี 1. ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2. นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 8 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขณะที่ในวันเดียวกันนั้นค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็มีการแถลงตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมาบรรยากาศการบริหารช่วยราชการแผ่นดินไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้อยากกลับไปอยู่จุดเดิมนั่นก็คือการเป็นสสเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเมื่อถามว่าการลาออกสืบเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าก่อนโหวตเมื่อวันศุกร์ที่ 3 กันยายนได้มีการหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วว่าจะตัดสินใจลาออกตั้งแต่วันจันทร์ที่ 6 กันยายนแต่หัวหน้าพรรคห้ามไว้ตนก็เชื่อแต่ไตร่ตรองดูพบว่าทางเดินชีวิตที่จะทำเพื่อประชาชนต้องเดินไปอีกไกลจึงตัดสินใจเด็ดขาดเองเมื่อถามว่าการพูดคุยขอโทษนายกก่อนหน้านี้ปัญหายังไม่จบร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่จบเพราะตนไม่สบายใจต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้กระทำไป ถ้าพูดด้วยเหตุผลแล้วไม่เกิดประโยชน์ดีที่สุดคือเราต้องตัดสินใจด้วยตนเองเมื่อถามถึงความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรรวมถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตรยังเหมือนเดิมเมื่อถามต่อว่าอีก2คนแตกหักใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่ได้แตกหักแต่เลือกเดินเส้นทางของตนด้านพลเอกประยุทธ์ก็มีการรายงานออกมาว่าได้มีการเดินทางไปยังมูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อพูดคุยกับพลเอกประวิตรซึ่งเมื่อถามว่าเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษาระบุว่านายกเป็นผู้กราบบังคมทูลให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งเพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการเท่ากับเป็นการปลดออกใช่หรือไม่นายกกล่าวว่าของผมทำของผมเมื่อถามว่าร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลมาลาออกกับนายกก่อนแล้วใช่หรือไม่นายกกล่าวว่าผมไม่ได้แจ้งใครทั้งสิ้นมันอยู่ที่ผมผมทำของผมเหตุผลของผมก็คือเหตุผลของผมสิอย่างไรก็ตามรายงานมีการแจ้งว่าหลังจากจบการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ลุกลามเป็นความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐกับนายกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการที่พลเอกประยุทธ์ได้รับคะแนนไว้วางใจรองบ๊วยแต่มีคะแนนไม่ไว้วางใจสูงสุดเมื่อวันที่ 4 กันยายนหลังผลคะแนนออกมาพลเอกประยุทธ์ก็ถึงขั้นปรารภกับคนใกล้ชิดว่ามีคนหักหลังให้ไปดูหน่อยต่อมาวันที่ 6 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 มีกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสได้มีการแจ้งกับพลเอกประวิตรขอลาออกจากรัฐมนตรีแต่พลเอกประวิตรยับยั้งไว้บอกทุกอย่างจบแล้วเคลียร์แล้วไม่ต้องลาออกนอกจากนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็มีการกล่าวถึงกรณีที่มีพระบรมราชโองการให้2รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งว่าถือเป็นการปลดออกจากตำแหน่งเนื่องจากในตัวพระบรมราชโองการได้มีการอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 171 บัญญัติเอาไว้พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกถวายคำแนะนำวันที่มีผลบังคับจริงคือวันที่ระบุในพระบรมราชโองการนั่นหมายถึงตั้งแต่ 1 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายน ปีพ.ศ. 2564